โอเคกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ เราจะมาทำการสุ่มกงล้อกาชากันครับว่ามัน เนี่ยจากหลังจากที่อัปเดตนะครับทุกคนจะเห็นได้ว่ามันมีของเข้ามาใหม่นะมันมีรถ หมูรถอะไรสักอย่างอ่ะแล้วก็หมูทองครับหมูทองซึ่งเป็นหมูทองตัวเมียตัวเดียวของเกมนะฮะนะขณะที่ผมเล่นนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับนี่นี่ผมมีเพชรฟรีอยู่ประมาณ อ่า ไอ ดี ละสองร้อยนะครับผมแล้วก็เนี่ยฮะมีอยู่ร้อยหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองลุ้นทั้งหมดนะครับก็เป็นทั้งหมดอ่าประมาณห้าร้อยกว่าเพชรนะ เราจะดูว่าอ่าเราจะได้หมูรถหรือว่าหมูทองไหม เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันเลยนะฮะ ขอให้ได้สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับอันนี้ผมก็เอามาเสี่ยงเลยนะฮะจากการอัปเดตใหม่เนี่ยผมรู้สึกนะณปัจจุบันที่ผมลงคลิปนะครับอ่า มีหมูผมเอาหมูแม่หมูม่วงใช่ไหมไปผสมอ่ะ แล้วมัน เอ่อมันปกติอ่ะมันต้องออกแบบเป็นสีม่วงไม่ตัวผู้ก็ตัวเมียใช่ไหมแต่อันนี้มันมีสีฟ้าสีเขียวออกมาด้วยนะทุกคนไม่รู้ว่าเขาปรับอ่าเรทยังไงนะครับ ผมใช้น้ำยาก็ไม่ออกนะมีเบอร์เกอร์กับไอหมู เอ่อโง่ๆอะครับสีฟ้าตัวหนึ่งโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าฮะ ไป มาดูนะฮะว่าเราจะได้อะไรดีๆหรือเปล่านะครับ ผมจะมาลงสุ่มนี่ให้หมดเลยแล้วกัน ไป ผมจะเริ่มสุ่มทีละอ่าทีละครั้งนะครับผม ทีละครั้งนะฮะทีละครั้ง อ่าเรือนะครับ อ่า เรือ ไปฮะ เรื่อยๆเลยครับต่อเนื่องกันไป โอ้โหไม่ออก ไม่ออกนะฮะ หมูทองไหม ทองไหม ไม่ทองนะฮะ ทองจริงๆนะครับแต่เป็นเหรียญทอง ไป โอ้โหเลยไปนิดเดียวนะครับ อือหือ หนึ่งพันหมดเลยนะฮะดูดิ แม่น่าเสียดายจริงๆโอ้โหเหรียญทอง เออดูกันไว้นะฮะก่อนลุ้นผม คิดว่าผมอ่ามาลุ้นให้ดูนะฮะว่ามันจะเกลือขนาดไหนนะครับ ดู โอ้ my gosh เรามันคนไม่มีวาสนา อื้อหือ ทองไหมทองไหม อือหือ สงสัยจะยากนะฮะ อันนี้ผมไปดูในกลุ่มนะครับบางคนเขา ได้หมูทองแล้วนะฮะโดยการสุ่มครั้งเดียวด้วยนะ ไม่รู้ว่าเขาดวงดีหรืออะไรนะฮะโอ้โหเลยอย่างเดียวเลย ทองไหม ทองไหม อือหือยังไม่มีวี่แววเลยนะครับเฉียดไปเฉียดมานะฮะ ได้แค่เสียว ทองไหม โอ้โห ทองจริง ไปฮะต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยครับ ไม่ทองอีกแล้ว อืม ไป ต่อเนื่องฮะ โอ้โห รถนะหมูรถก็ได้ อืมยากอยู่นะทำไปเล่นไปนะ ยีนก็ไม่ออกนะยีนอ่ะ โอ้โหเลย ยีนก็ไม่ออกนะครับยีน อือหือ เกลือหนักจริงรอบนี้เกลือหนักจริง โอ้โห เกลือจริงๆนะ โอ้โหดูดิ เนี่ยฮะใครจะสุ่มก็ดูไว้นะครับ ใครที่จะสุ่มก็ดูไว้ อ่าเรียบร้อยอันนี้หมดไปแล้วนะ เหลือสองอันละ อ่ายีนมาแล้วนะฮะ ถือว่าออกยากเหมือนกันนะเนี่ย ยีนอะ คือผมไม่มีดวง ไปต่อเนื่องกันไปเลย อายีนมาอีกแล้วนะฮะข้างบน ว่าไง เหมือนกันเป๊ะ สองพันเหรียญนะฮะ อ๋อ เกลือจัด ก็ไม่ง่ายนะ อ๋อ ส่วนใครที่รู้สึกว่าชื่นชอบหรือว่า รบกวนกดใครที่หลงเข้ามาดูก็รบกวนกด subscribe หรือว่ากดไลค์ให้ผมหน่อยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับท่านที่กดนะฮะ ไป ต่อเนื่องฮะใกล้แล้ว ผมว่าไม่น่าออกแล้ว ออกไหม หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ หมดแล้วนะฮะห้าร้อยเพชรนะครับผม ห้าร้อยเพชรนะฮะ เนี่ยดูดิ มันก็ไม่ง่ายนะ โอ้โห เหลือสุดท้ายแล้วครับ เหลือกี่ครั้งอ่ะ สองสามครั้งนะครับ มาดูกัน สองครั้งสองครั้ง เรียบร้อย แค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะฮะว่ายากมากเลยดู เรียบร้อยหมดแล้วครับอ่าคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับผม หวังว่าเพื่อนๆจะโชคดีนะฮะกว่าที่ผม ลุ้นนะฮะ เราไว้เจอกันใหม่นะครับ